สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตที่เลี้ยงนะครับ พอดีจะย้าย ให้ เต่าออกมาด้านนอกครับ อันนี้คือสถานที่เลี้ยงที่ผม ทำคลิปนะครับ อันนี้ด้านในวันนี้ให้ ผักกิน ประมาณอาทิตย์ละครั้งบางที ถ้าเลี้ยงอยู่ในที่เลี้ยงแบบเนี้ย เราต้องคอยเอาหญ้ามาให้เขา บางครั้งวุ่นๆตัดไม่ทันนี่ก็ต้อง มีผักมีอะไรก็ให้เขาเสริม แล้วก็อันนี้ครับเต่า ตัวที่คลิปก่อนๆที่ว่าซึม นอนอย่างเดียว ปรับตัวไม่ได้ตอนนี้ก็เริ่มกลับมากินแล้ว นี่เลย ส่วนตัวนี้ครับ เป็นน้องใหม่ เพิ่งรับเข้ามาตอนนี้ก็ปรับตัวได้แล้วเหมือนกัน ทำน้ำหนักตัวนี้ตัวผู้ครับ คุมหมดเลย คุมตัวเมียหมดเลย แล้วก็ส่วนตัวเล็กๆ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้ครับ เอามาก็ เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆ เอาไว้ บรรยากาศรวมๆก็จะรกๆประมาณนี้ แต่ผมรู้สึกว่าที่ทำเป็นทรายทั้งหมดนะครับ มองดูอาจจะ ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ ก็เลยว่าจะลองย้ายออกไปเปลี่ยนเป็น ที่อื่นดูครับ ส่วนตัวนี้เป็นเต่าที่ผมเริ่มเลี้ยงได้น่าจะสักประมาณ 3 ปีก่อนครับ คลิปแรกๆนี่ยังตัวเท่าลูกปิงปองเลย อันนี้ก็รู้เพศแล้ว น่าจะเป็นตัวผู้ครับ ก็เชื่องดีเดินมาหา ส่วนอันนี้เป็น ตรงคอกของเต่าเสือดาวที่ผมกันเอาไว้เลี้ยง เพราะว่าเริ่มเลี้ยงตั้งแต่เต่าเล็กครับ อันนี้ก็เริ่มจะเท่าฝ่ามือแล้ว แต่ว่า เรื่องคอกสถานที่เลี้ยงครับถ้า คือผมจะทำใหม่ คือมัน เพิ่งมารู้ที่หลังครับว่าดินแบบเนี้ยอาจจะไม่เหมาะซะทีเดียว ด้วยความที่เวลาฝนตกหรือมีความชื้นเนี่ย ความชื้นจากดินนะครับ จะทำให้ช่วงท้องของเต่าเนี่ยเป็นเหมือนเชื้อรา เราต้องจับเขาแช่น้ำบ่อยๆ ซึ่งผมปล่อยให้เขาแช่เองตามธรรมชาติครับ บางทีเขาก็แช่บ้างไม่แช่บ้าง เราต้องช่วยเขาครับ เรื่องแช่น้ำ ผมไม่ได้ทำเลย แล้วเดี๋ยวจะให้ดูครับ เนี่ยครับ ตรงใต้ท้องเขาก็จะมีรอยเป็นขาวๆ เป็นเชื้อรา ตัวนี้ยังเห็นไม่ค่อยชัด เดี๋ยว จะมีตัวชัดๆเนี่ยครับ รอยขาวๆ กัดๆกระดองแบบนี้เลยฮะ ก็ ผมว่าถ้าเลี้ยงเป็นปูนครึ่งหนึ่งแล้วก็มีดินบ้างแต่ช่วงที่นอนนี่ไม่ควรเป็นดินทั้งหมดแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะแก้ไขใหม่เหมือนกันฮะ ส่วน ตรงนี้ที่ผมเพิ่มเติมขึ้นมาจะเป็นกรง ทำกรงเอาไว้เลี้ยง สัตว์อื่นดูบ้างครับ นอกจากเต่า ตอนแรกจะเป็นโต๊ะรกๆครับ ถ้าดูคลิปก่อนๆ โต๊ะวางต้นไม้รกๆก็จะมาเปลี่ยน แล้วก็นี่กำลังทำอยู่ตรงนี้กะว่าจะเอาไว้ใส่อาหาร เวลาเราเปิดไว้เปลี่ยนชามอาหารให้เขา แล้วก็ตรงนี้เป็นประตูใหญ่ให้เรา เข้าไปทำความสะอาด ด้านใน ก็ปูทรายเหมือนเดิมครับ อันนี้รอบๆกรงก็จะประมาณนี้ ไม่ได้ทำรายละเอียดของกรงไว้เลยครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปอาจจะทำเรื่องกรงไว้บ้าง ทางฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ว่า จะย้ายเต่า มาเลี้ยงตรงที่ใหม่แบบนี้เลยครับ ก็จะเป็นที่กว้างหน่อย แล้วก็ให้อยู่กับเป็นพื้นดินซะส่วนใหญ่ แต่ว่าจะมี ปู เป็นพื้นปูนบ้าง นะครับ โดยรวมๆวันนี้ก็มีอัปเดตประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยว ต่อไปมีอะไรเพิ่มเติมก็จะมาลงให้ดูเพิ่มนะครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามครับ แล้วก็ทุกท่านที่เข้ามาดูใหม่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเผื่อคลิปต่อไปผมก็ จะมาอัปเดตต่อ นะครับ ขอบคุณครับผม